ครับคลิปนี้เรามาดูลิ้นจี่นะครับ ซึ่งทดลองปลูกไว้ที่ ตำบ.บ้านสาอำเภอแจ้ห่ม จ.ลำปางนะครับ เป็นลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดินะครับ นี่ก็อายุ 3 ปีนะครับ ลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดินี่ก็ เนื้อจะหนานะครับ แล้วก็ ลูกจะใหญ่ นะครับ ก็ นี้ก็ จะมาทดสอบปลูกนะครับ เพราะว่าลิ้นจี่ต้องการอากาศหนาว ในการปลูก ที่จะให้ผล นี้ก็มาลองปลูกอยู่3ต้นนะครับ ต้นที่1เมื่อกี้ก็ ต้นที่2ซึ่งลิ้นจี่การแตก จะแตกกิ่งออกข้างนะครับ การแตกออกข้างก็จะโตช้าหน่อยลิ้นจี่แต่ก็ ถ้าอายุประมาณ 5-10 ปีเนี่ยมันก็จะ ต้นสูงท่วมหัวประมาณ3 เมตรนะครับ นี่ก็จะปลูกระหว่างสลับกับลิ้นจี่กับลำไย มะม่วงนะครับ ปลูกเพื่อไว้ ทานนะครับ ซึ่งต้นนี้จะโตสุดนะครับก็สูงประมาณ2 เมตรแล้วครับ การแตกใบอ่อนมันก็จะออกใบสีชมพูนะครับ ส่วนจะออกดอกไม่ออกดอกก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้น และก็อากาศ นะครับ ต้นนี้ก็มาลุ้นว่าปีนี้จะ ออกดอกหรือเปล่า นะฮะ ก็ การเกษตรเนี่ย ก็ลองปลูกไปครับไม่ต้องซีเรียส ถ้าไม่ได้ผลก็ได้ร่มได้เงานะครับนี่คือลิ้นจี่ นะฮะนี่คือทรงพุ่มที่เราตัดแต่ง นะฮะมันก็ เป็นพืชที่ใช้เวลานานและก็อายุยืนครับแต่ว่าลิ้นจี่นะฮะ ก็มาลองปลูกไว้3ต้นพันธุ์จักรพรรดินะครับ ครับก็จบคลิปแนะนำเรื่องลิ้นจี่แค่นี้ครับ